นายกสุนทรเดินหน้านโยบายร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ เตรียมจัดสรรงบประมาณปี 2558 จากการที่นายสุนทรรัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้แถลงนโยบายการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรไว้ ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรว่า ตนจะบริหารงานภายใต้นโยบาย 1 ตำบล 1 เทศบาล 1 ล้านบาทต่อปี นโยบายอำเภอ SML 5 ล้าน 10 ล้าน และ 15 ล้านบาทต่อปี เพื่อนำงบประมาณกระจายลงสู่ท้องถิ่น ในการแก้ไขปัญหาให้ครอบคลุมพื้นที่ โดยความเป็นธรรม และแก้ไขปัญหาได้ตรงกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวมาตั้งแต่ปี 2555 โดยได้ดำเนินการในรูปแบบการออกทำประชาคมในพื้นที่แต่ละอำเภอ ด้วยการระดมความคิดเห็นจากผู้แทนของแต่ละตำบล โดยผู้แทนของแต่ละภาคส่วนในท้องถิ่น จะดำเนินการระดมความคิดเห็นนำเสนอ ถึงความต้องการในพื้นที่ที่ต้องการให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเข้าไปดำเนินการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขส่งเสริม ให้ตรงกับความต้องการอย่างแท้จริง ออกมาในรูปแบบของโครงการต่างๆ หลังจากนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร โดยกองแผนและงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จะได้นำความต้องการของแต่ละพื้นที่ไปพิจารณาว่าโครงการใดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจะเข้าไปดำเนินการให้ตรงกับความต้องการ โดยไม่ขัดต่อระเบียบและกฎหมายที่บังคับไว้ต่อไป ซึ่งในการออกทำประชาคมระดมความคิดเห็นในปีนี้ ในแต่ละพื้นที่มีความต้องการในการพัฒนาที่ไม่ต่างจากปีก่อนๆมากนัก โดยประเด็นหลักๆ ที่ต้องการให้แก้ไขจะเน้นหนักไปในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ด้านเกษตรกรรม การศึกษาสาธารณสุข และด้านความมั่นคง ซึ่งหลังจากที่กองแผนและงบประมาณ ได้ดำเนินการตรวจสอบโครงการต่างๆ เรียบร้อยแล้ว จะได้นำแผนงานต่างๆ ระบุไว้ ในแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และการร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจของประชาชน และหน่วยงานภาครัฐในครั้งนี้ จะสามารถนำงบประมาณต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร กระจายลงสู่ท้องถิ่น และประชาชนได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ